มาครับวันนี้มาเจอเฮียงเจริญยนต์นครปฐมครับผมวันนี้รีวิวคันนี้ดีกว่านี่ เป็นสไลด์เนาะอ่า เป็นตัวสไลด์นะทำ ใส่กับตัวรถสิบสองล้อที่เป็น Hino เจ็ดร้อย นะเดี๋ยวสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่าครับ มานี่คันนี้เลยสิบสองล้อแท่นเตี้ยด้านหน้าจะมีลูกค้าทำเป็นรถสไลด์นะก็มีทำไปบ้างเนาะอาจจะไม่ได้เยอะอันนี้ถ้าเป็นสไลด์เลยแล้วก็กองพื้นเลยต่อจากอู่จากนครปฐมเรานี้แหละ อ่า เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆคันนี้กันดีกว่าเนาะอันนี้เป็น Hino เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้เป็น สิบสองล้อแท่นเตี้ยเนาะอ่าดูจากน็อตนะจะเป็นแปดตัวแล้วก็กระทะจะเป็น กระทะขนาด สิบสองจุดห้า เอ้ยไม่ใช่ สิบสองจุดห้า สิบเก้าจุดห้า เนาะตัวเนี้ยเป็นยูโรสี่เครื่อง อี สิบสาม แล้วก็ตัวเนี้ยเขาลูกค้าไม่อยากได้แท่นที่เป็นถุงลมเนาะลูกค้าเลยทำเป็นแท่นแหนบแทนนี่ ให้ดูตัวแท่นแหนบ นี่เลยแหนบจะเป็นแหนบสปริงแบบนี้นะ ถ้าแหนบบ้านเราเนี่ย มันจะไม่ได้หนาแบบนี้แล้วมันจะไม่โค้งๆแบบนี้นะ จะดูแล้วเป็นคนละแบบกัน คันนี้ข้อดีได้ยางเนาะยางค่อนข้างสวยเลย นี่ครับ นี่ แล้วก็ ตัวแท่นเนี่ยผมเปลี่ยนทั้งแท่นเลยนะไม่ได้เอาตัวเพลาถุงลมพวกเนี้ยมาแปลงเนาะไอตัวแผ่นเหล็กเนี่ยจะเป็นของลูกไม่ใช่สิ ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยจะเป็นของ ทางอู่ที่เขาเสริมไปเพิ่มนะเวลาเขาต่อสไลด์อืม มาดูที่ตัวรถกันดีกว่าเนาะเริ่มจากตรงไหนดีด้านข้างเนาะ อ่า ด้านข้างก็จะเป็น แผ่นปิดเนาะ ด้านล่างมาตรงๆเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร อ่ะตรงนี้เป็นแผ่นเหล็ก ก็จะมีเข้ามุมเนาะเข้ามุมตรงนี้ไว้ อ่าแล้วก็ จะมีครอบที่เป็นสแตนเลสเนาะ ยาวไปเลย ยาวจนสุดเลย ยาวจนไปถึงสุดท้ายเลยแล้วก็ตรงซุ้มล้อ อ่าซุ้มล้อเขาก็จะตีบังโคลนไปด้วยนี่ตีบังโคลนโค้งมาเหมือนกันแล้วก็มีสแตนเลสสแตนเลสมาอย่างนี้สแตนเลสมา คนโค้งๆเลย ในตัวส่วนของเพลาหลังก็เหมือนกันนี่ จะตีเป็นสแตนเลสวิ่งมาเลยอ่าวิ่งมาเลยเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้จะหักได้ช่วงนี้หักลงได้เขาจะเว้น ไว้เห็นไหมครับจะเป็นช่วงหักที่ทำให้พวกของ ตัวสไลด์เนี่ย ไหลลงไปได้นะอ่า เรามาดูตรงช่องเปิดเขาดีกว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ไว้ดูอะไร ปึ๊บ เขาจะใช้เป็นอะไรเป็นแม่เหล็กนะอันนี้ลูกค้า ทางอู่เขาจะใช้เป็นแม่เหล็กในการ ที่จะล็อกเนาะนี่โหแปะเลย โอ้ แม่เหล็ก แรงไว้หน่อย หลุดเลย <laughs> นี่ ดึงหน่อยเอ้า แม่เหล็กเขาใช้เป็นอะไรเนี่ย หลุดแล้วอุ้ยติดกับคงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ติดแน่นดีแน่นมากเนาะแล้วก็ไฟ ก็เขาจะเป็นไฟแบบนี้นะสองดวงเนาะจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มีอยู่ห้าดวงนะ แล้วก็มีที่เปิดตรงนี้อีก เปิดดูหน่อย อึ๊บ อ่า ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงใบโยก เอาขึ้นเอาลงจากตรงนี้เลย เป็นคันโยกสามแบบ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่า อ๋อ ตรงนี้คือเติมน้ำมันนะ ตรงนี้เอาไว้เติมน้ำมัน อ่า เป็นช่องเอาไว้เติมน้ำมัน ปิดกลับก่อน แล้วก็ตัวสไลด์ มีอะไรบ้างด้านบน มีตัวตะขอเนาะ มีตัวตะขอ แล้วก็พื้นเป็นอะไรวะ น่าจะเป็นพื้นเหล็กนะ เพราะค่อนข้างหนา แล้วก็มีสเก็นด้านบน โอ้โห แสบตา ตัวสแตนเลสก็จะมีบ้างปรับปลายนะ แล้วก็จะมีวิน วินเป็นวินน้ำมันนะ เป็นวินน้ำมันยี่ห้อรันว่าตัวนี้นะ เป็นวินน้ำมันเลย ตัวนี้ผมเคยมีวินไฟฟ้าอยู่ เคยขายไปอยู่นะ แล้วก็ข้างบนเป็นแผ่นเจาะรู อ่า ก็จะมีช่องไว้ต่างๆ แล้วก็ทำสี อันนี้ทำเป็นสีบรอนซ์นะ แล้วก็มีลายเป็นลูกศรสีขาวน้ำเงินตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรยังไม่รู้ นี่ ตรงท้ายก็จะมีล้อนะ นี่ อันนี้เป็นของลูกค้าผมนะ เป็นช่างไผ่นครสวรรค์นะ มีเบอร์ติดต่อถ้าจะอยู่นครสวรรค์จะจ้างเนาะ ก็ติดต่อกันได้นะ สำหรับคันนี้ แล้วก็มีระบบลากลูกด้วย ดู นี่ ลากลูก เขาทำตัวป้ายทะเบียนเนี่ย สามารถพับเก็บขึ้นไปได้นะ เพื่อที่จะได้ลากลูกได้นะ เออ ดี นี่ให้ดูด้านล่างว่าเป็นยังไง คนจะไม่ค่อยเห็นเนาะว่าด้านล่างของรถสไลด์เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะ ผมก็จะถัก ถัก อันนี้ก็ถักเป็นเหล็ก เหล็กแบนหนาหน่อย อันนี้ถ้าถักเป็นเหล็กกล่องเนาะ แล้วก็ไล่ไปเลย อ่า ตรงนี้อาจจะหนาหน่อยเนาะ ตรงช่วงตรงเนี้ย อ่า แต่ช่วงนี้ก็จะใช้บางลงมานิดนึงนะ นี่เหล็กก็เป็น เอส เอส สี่ร้อย ก็เกรดมาตรฐานทั่วไป อ่า ไฟมี แอล อี ดี ไฟเบรก อ่า ไฟเลี้ยวนะ ข้างละสี่ดวง มีไฟถอยเนาะ อันนี้นะไฟถอย นี่ระบบเรียบร้อย ก็มีลูกกิ้งเรียบร้อยนะ อ่า อันนี้ด้านในให้เห็นคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ได้ยกให้ดูเนาะ เพราะเขาทางอู่เขาไม่ได้บอกวิธีการใช้งานมา อาจจะไม่ได้ยกให้ดู นี่ตัวรถ ด้านนี้ทำอะไร ด้านนี้น่าจะเกี่ยวกับแบตเนาะ ถ้าจะพ่วงแบตพ่วงอะไร เดี๋ยวอึ๊บ นี่ ก็จะพ่วงแบตได้นะ นี่สูงด้านหน้าเขา อาจจะไม่ได้สูงนะ สำหรับรถสไลด์ ถ้าเป็นรถทั่วไปอาจจะสูงกว่านี้ เนาะ อ่ะ โอ้โห ดูนี่ เหล็กค่อนข้างหนาเลย ตรงเนี้ย อ่ะ แล้วเขาก็มีตัวที่คล้องโซ่คล้องสลิงให้เวลาใช้งาน เรามาดูภายในกันต่อเนาะ อ่ะ อันนี้มีบันไดมาด้วยเนาะ เปิดดูนี่ภายในที่เป็นยูโรสี่เนาะก็จะมีตรงนี้นี่เป็นสีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ภายใน อ่าภายใน เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บอีกนิดหน่อยเนาะอย่างเช่นพวกตัวพวงมาลัยอย่างเงี้ย มันต้องมาเก็บอีกทีนึง นี่น่าจะเป็นสวิตช์ของระบบตัวรถสไลด์เขานะแล้วก็ มีวาล์วล็อกหางนะเพราะเป็นระบบลากลูก ภายในก็ เฮ้ยอันนี้เกะมาฝั่งเดียวเนาะธรรมดาเขาจะมีสองอันบางคันก็มาคันเดียวแบบนี้เลย นี่ ก็หน้าตาของจอที่เป็นยูโรสี่ก็อย่างเงี้ยแหละประมาณนี้จะดิจิตอลยังไม่เยอะนะแต่ถ้าเป็นยูโรห้าเนี่ยก็จะดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยวมีรีโมทอยู่ตรงนี้นี่มีรีโมทอยู่เดี๋ยวไปให้ดูกันก็ให้มาเป็นตัวรีโมทไร้สายเลยเนาะอ่าก็น่าจะมีปุ่มตรงนี้เนาะไว้ เปิดระบบนะแล้วก็ ใช้ขึ้นใช้ลงยกขึ้นยกลงนะ อ่า ก็น่าจะเป็นของจีนอยู่แล้วล่ะระบบพวกนี้เนาะแต่ก็รถจีนเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนี่มีปุ่มฉุกเฉินเวลาเกิดปัญหา นะเนี่ยกดได้ แต่อาจจะไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองนะในคลิปนี้เพราะเขาไม่ได้สอนมาอย่างที่บอกไปเนาะ อ่ะโดยรวมประมาณนี้ อ่ะก็โดยรวมประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะรีวิวพวกตัวสไลด์เนาะเพราะนานๆจะมีลูกค้ามาต่อสไลด์ทีหนึ่งนะครับในตัวรถผมก็รีวิวค่อนข้างบ่อยอยู่ละแต่คันนี้เป็นพิเศษก็คือลูกค้าเพิ่มเป็นแท่นแหนบไปเนาะเพราะรถสไลด์อ่ะเขาจะดึงท้ายค่อนข้างเยอะเวลาดึงเวลาดึงพวกตัว รถขึ้นอย่างเงี้ยกระบะกับพวกกระบอกเงี้ยจะดึงดึงท้ายค่อนข้างเยอะลูกค้าเลยจะทำเป็นแท่นแหนบ นะครับแต่ลูกค้าก็บางคนเนี่ยเขาก็ใช้เป็นถุงลมเหมือนกันนะพอเป็นรถสไลด์เหมือนกันก็มีเหมือนกันเนาะก็ใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ลูกค้าคนนี้ต้องการจบเลยเขาเลยเอาไปใช้เป็นแท่นแหนบนะครับก็ ยังไงถ้าใครสนใจกับรถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมขอบคุณครับ